สวัสดีครับ เป็นเรื่องยากนะครับที่จะพบโอปป้าในซีรีส์บนโลกความจริง ชายหนุ่มคาแรคเตอร์แสนอบอุ่นพึ่งพาได้ใส่ใจอ่อนโยนชวนใจฟู ภาพลักษณ์ของชายแสนโรแมนติกเช่นนี้ก็ช่างเป็นรูปแบบความเป็นชายที่ไม่สอดคล้องกับหลายสังคมในหลายประเทศจนทำหญิงสาวเพ้อฝันตกหลุมรักเป็นแถวนะครับ คาแรคเตอร์ที่ถูกเซตระบบมานี้เกาหลีใต้ล้วนตั้งใจใช้เป็นเครื่องมือสร้างภาพต้นแบบชายหนุ่มในอุดมคติให้พระเอกแสนอบอุ่นมาเป็นทูตสันถวไมตรีที่กำลังแผ่ขยายไปทั่วโลก และเมื่อเร็วๆนี้มีข่าวการจากไปของคิมแซรนก็กำลังเป็นประเด็นร้อนและส่งผลกระทบไปถึงซุปตาดังที่ค่าตัวแพงที่สุดในเกาหลีอย่างคิมซัวยอนนะครับที่เป็นพระเอกซีรีส์ในดวงใจของหญิงทั่วเอเชียแต่แล้วเมื่อเรื่องแดงขึ้นมาว่าเขาคือชายหนุ่มที่อาจเข้าข่ายเป็นโรคคลั่งไคล้เด็ก ทั้งยังใช้การกลุ่มมิ่งเด็กสาวคนหนึ่งให้ตกอยู่ในโอวาทเรื่องนี้ก็ทำให้ภาพพระเอกอบอุ่นที่เขาสร้างมากำลังพังทลายลงนั่นเองข่าวนี้ยังสะกิดให้คนหันกลับมามองเกาหลีในมิติชีวิตจริงที่ไม่ใช่โลกละครอีกนะครับนักแสดงหญิงทำผิดแต่กลับสู่วงการบันเทิงแทบไม่ได้เป็นนักแสดงตัวท็อปเหมือนกันแต่นักแสดงชายได้ค่าตัวเยอะกว่าเปิดตัวมีแฟนฝั่งไอดอลหญิงก็โดนคอมเมนต์ถล่มนะครับไอดอลหญิงมีแฟนก็โดนด่าไม่แต่งงานก็โดนวิจารณ์นี่ล้วนแต่เป็นโครงสร้างปิตาธิปไตยในวงการบันเทิงเกาหลีเกาหลีใต้ก็เป็นประเทศที่มีโครงสร้างปิตาธิปไตยหรือชายเป็นใหญ่ฝังรากลึกในสังคมมาตั้งแต่โบราณนะครับจากลัทธิขงจื้อที่แพร่ขยายและมีอิทธิพลทำให้สังคมมีความเชื่อว่าผู้ชายมีบทบาทมากกว่าผู้หญิงและสิ่งนี้ก็สะท้อนมาตลอดในเกาหลีไม่ว่าจะในทางการเมืองหรือสถาบันครอบครัวก็ตาม ก็เช่นเดียวกันกับในวงการบันเทิงเกาหลีเองนะครับที่เราเซเลบริตี้ก็มีแสงโดดเด่นและถูกจับตามองเป็นพิเศษ ปิตาธิปไตยก็เป็นสิ่งที่มักถูกสะท้อนให้เห็นในวงการนี้เช่นกันวงการที่ผู้หญิงแทบไม่ได้รับโอกาสเริ่มต้นอีกครั้งนะครับจากกรณีล่าสุดของคิมแซรนจากกรณีเมาแล้วขับแม้ว่าจะมีการชดใช้เงินและเข้ากระบวนการตามกฎหมายแล้วแต่ก็เห็นได้ว่านักแสดงหญิงมักพบการถูกวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงกว่าอาชีพก็หยุดชะงักและกลับเข้าสู่วงการยากกว่าผู้ชายซึ่งก็มาจากทั้งอคติทางสังคมเรื่องเพศและการรายงานของสื่อด้วยนะครับ ซึ่งหากไปดูสถิติก็จะเห็นว่ามีดาราชายหลายคนนะครับที่เคยมีคดีเมาแล้วขับ แต่ตอนนี้กลับมาโลดแล่นเป็นที่โด่งดังได้อีกครั้งนะครับ หลังจากที่โดนคดีไปไม่นานก็กลับมาโลดแล่นได้อีกครั้งเหมือนเดิมนั่นเอง นอกจากนี้แล้วยังมีดาราชายหลายคนนะครับที่ต่างก็กลับมารับงานอีกครั้งหลังจากเกิดเหตุการณ์เมาแล้วขับ และก็ยังอยู่ในวงการได้อยู่จนถึงทุกวันนี้นั่นเอง ในประเด็นนี้ก็ถูกให้สังคมเกาหลีถูกมองว่าหากไม่ใช่คดีที่ร้ายแรง และมีผู้เสียชีวิตดารานักร้องชายส่วนใหญ่มักจะพักงานไปและได้รับโอกาสที่สองอย่างไม่ยากลำบากนะครับ ซึ่งก็แตกต่างจากผู้หญิงอย่างมากเลย ในอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีใต้นักแสดงหรือไอดอลหญิงมักเผชิญหน้ากับการตรวจสอบและวิพากษ์วิจารณ์ในระดับที่สูงกว่าจากกรณีของแซรนก็เห็นได้ว่าหลังคดีเธอถูกคอมเมนต์เชิงลบมากมายนะครับและก็พฤติกรรมต่างๆของเธอหลังจากนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานพาร์ทไทม์การเล่นโป๊กเกอร์ในสถานที่ถูกกฎหมายหรือการพยายามกลับเข้าสู่วงการบันเทิงก็มักได้รับกระแสเชิงลบอยู่เสมอๆนะครับรวมไปถึงหลังเธอปล่อยภาพคู่กับคิมซัวยอนนักแสดงที่เคยร่วมสังกัดเดียวกันจนถูกตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ซึ่งภายหลังฝ่ายชายออกมาปฏิเสธทำให้กระแสด้านลบของเธอในตอนนั้นยิ่งรุนแรงมากขึ้นตามมาอีกด้วย คิมแซรนก็ไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกนะครับที่โดนคอมเมนต์รุนแรงจากการเปิดเผยความสัมพันธ์แวร์อดีตสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปคลายอนป๊อปเคยให้สัมภาษณ์ว่าต้นสังกัดของเธอเคยวิจารณ์ถึงไอดอลเคป๊อปที่เปิดเผยความสัมพันธ์ว่าอาชีพการงานของฝั่งผู้หญิงนั้นได้จบลงแล้วหลังเปิดเผยความสัมพันธ์ต่อสาธารณะและต้นสังกัดยังได้เตือนพวกเธอไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์โรแมนติกใดๆหากพวกเธอยังเห็นคุณค่าในอาชีพการงานของตัวเองนั่นเองนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการมีแฟนที่เป็นปัญหาแต่ล่าสุดเมื่อพวกเธออายุมากขึ้นแต่ไม่แต่งงานก็โดนวิจารณ์เช่นกันกับกรณีของไอดอลวง Girl Generation ที่ตอนนี้มีอายุวง สิบเจ็ด ปีและสมาชิกก็มีอายุเฉลี่ยกัน สามสิบห้า ปีก็ถูกชาวเน็ตเกาหลีตั้งคำถามว่าอายุ สามสิบ บวกแล้วทำไมยังไม่แต่งงานนะครับและก็ยังเชื่อมโยงการไม่แต่งงานของพวกเธอกับอัตราการเกิดที่ต่ำของเกาหลีใต้ขณะที่ไอดอลชายนั้นไม่เคยถูกมองหรือกดดันในมุมนี้นอกจากนี้แล้วผู้หญิงมักถูกพูดถึงในลักษณะที่เน้นบทบาททางเพศโดยการศึกษาบทบาททางเพศในมิวสิกวิดีโอเกาหลีและสื่ออื่นๆนะครับก็ยังพบว่าไอดอลหญิงมีแนวโน้มที่ถูกมองว่าเป็นวัตถุทางเพศมากกว่าและต้องปฏิบัติตามมาตรฐานรูปลักษณ์ที่เข้มงวดกว่า ขณะที่ภาพของไอดอลชายคือภาพของอำนาจเหนือกว่าก้าวร้าวและรุนแรง แม้ว่าปัจจุบันจะมีไอดอลทั้งหญิงและชายที่พยายามทลายภาพเหล่านั้นและมีภาพลักษณ์ใหม่ๆแบบยูนิเซ็กมากขึ้นก็ตาม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ายังมีเลนหรือสายตาที่มองดาราหรือไอดอลหญิงเป็นวัตถุทางเพศอยู่ดีนั่นเอง เรื่องค่าตัวและเงินเดือนเองก็เป็นสิ่งที่มีปัญหาเช่นกันนะครับ โดยเกาหลีใต้เป็นประเทศที่มีช่องว่างของเงินเดือนระหว่างเพศชายและเพศหญิงมากที่สุดในบรรดา สามสิบสาม ประเทศ โอ อี ซี ดี ที่มีการสำรวจโดยในปี สองพันยี่สิบสอง ช่องว่างค่าจ้างรายชั่วโมงระหว่างผู้ชายและผู้หญิงก็สูงถึง สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวซึ่งเมื่อมาดูค่าตัวดาราตัวท็อปที่ได้ค่าแรงมากที่สุดของเกาหลีเราก็จะเห็นความต่างดังนี้นะครับ โดยคิมซัวยอนนักแสดงชายที่คาดว่าได้รับค่าตัวมากที่สุดนั้น ได้รับเงินเดือนอยู่ที่ตอนละ ห้าร้อย ล้านวอนหรือประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาทเลยนะครับ ขณะที่ซงเฮเคลและจอนจีฮุนที่เป็นตัวท็อปฝ่ายหญิงได้ค่าตัวอยู่ที่ตอนละประมาณ สองร้อย ล้านวอนหรือเกือบ สี่จุดหก ล้านบาทเท่านั้น ซึ่งต่างกันมากกว่าครึ่งหนึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับตัวท็อปฝ่ายชายและหญิงนะครับ ขณะที่สำนักข่าวเดอะเกาหลีเคยเปิดเผยรายได้ของนักแสดงนำอย่าง It's Okay to Not Be Okay ซึ่งคาดว่านักแสดงนำชายอย่างคิมซัวยอนและนักแสดงนำหญิงอย่างซอเยจีก็ได้รับค่าจ้างไม่เท่ากันนะครับ แม้ว่ารับบทนำทั้งคู่ด้วยกันก็ตาม และจากการเสียชีวิตล่าสุดของคิมแซรนที่คาดว่ามาจากความเครียดในการกลับเข้าสู่วงการและเริ่มชีวิตใหม่หลังคดีเมาแล้วจับนั้นยังทำให้หลายๆคนย้อนกลับไปดูเคสเก่าๆที่นักแสดงไอดอลหญิงไม่ว่าจะเป็นซอลลี่หรือฮูฮาราที่ต่างจบชีวิตลงในช่วงวัย ยี่สิบ ปี พวกเธอมีจุดร่วมเดียวกันคือถูกมองด้วยอคติทางเพศผ่านประสบการณ์เปิดเผยความสัมพันธ์กับฝ่ายชายและการถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในสังคมเกาหลีนะครับในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาอัตราการฆ่าตัวตายของหญิงสาวชาวเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละห้าต่อปี โดยรวมแล้วเกาหลีใต้มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงสุดในกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี และถึงแม้ว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้ชายจะฆ่าตัวตายมากกว่าผู้หญิง แต่ผู้หญิงกลับมีเปอร์เซ็นต์การพยายามฆ่าตัวตายมากกว่าด้วยอีกซ้ำนะครับ และการฆ่าตัวตายในหมู่ดาราไอดอลนั้น จางซุงนังนักวิจัยด้านการระบาดวิทยาทางสังคมของมหาวิทยาลัยซุงอังได้กล่าวว่าโซเชียลมีเดียมีบทบาทสำคัญเพราะทุกสิ่งที่เหล่าดาราไอดอลพูดนั้นมักถูกเปิดเผยถูกบิดเบือนวิพากษ์วิจารณ์และบางครั้งถูกขับเคลื่อนโดยการเมืองเรื่องตัวตนนะครับก็แสดงให้เห็นถึงความเกลียดชังทั้งเขายังบอกว่าการเพิ่มขึ้นของการฆ่าตัวตายในผู้หญิงนี้ไม่ใช่กระแสเลียนแบบแต่มาจากหลายปัจจัยด้วยกันและจริงๆแล้วปัญหานี้ไม่ใช่แค่กับวงการบันเทิงนะครับแต่สะท้อนภาพใหญ่ของประเทศว่ากำลังมีปัญหาและปิตาธิปไตยนี้ก็กัดกินสังคมอยู่ในทุกส่วนไม่ใช่แค่กับผู้หญิงด้วยเท่านั้นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ มีภาพของคิมแซรนอยู่ในขณะกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องกีตาร์แมนซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ฟอร์มเล็กๆที่ทำให้เห็นความพยายามของเธอในการกลับมาสู่วงการบันเทิงอีกครั้งนะครับ รวมถึงหลังการเสียชีวิตเพื่อนคนสนิทยังออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเธอได้เปลี่ยนชื่อใหม่และเตรียมแผนอย่างทางการเปิดคาเฟ่ในอนาคตอีกด้วยแต่ท้ายที่สุดแล้วในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า ตำรวจก็พบศพของเธอที่บ้านพักจากการจบชีวิตตัวเองซึ่งคนรอบตัวเธอต่างก็กล่าวว่าพบเธอกับความยากลำบากมามากมายหลังเหตุเมาแล้วขับและพยายามกลับเข้าสู่วงการและเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง